ให้เราดูพระคำของพระเจ้าในยอห์นบทที่แปดในข้อที่เรามาถึงข้อที่สามสิบเก้าเราจะอ่านไปจนจบบทที่แปดพวกเขาทูลตอบพระองค์ว่าอับราฮัมเป็นบิดาของเราพระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าพวกท่านเป็นลูกของอับราฮัมแล้วท่านก็จะทำในสิ่งที่อับราฮัมทำแต่เดี๋ยวนี้พวกท่านหาโอกาสฆ่าเราซึ่งเป็นผู้บอกท่านถึงสัจจะที่เราได้ยินมาจากพระเจ้าอับราฮัมไม่ได้ทำอย่างนี้พวกท่านทำสิ่งที่พ่อของท่านทำเขาทูลพระองค์ว่าเราไม่ได้เกิดจากการล่วงประเวณีเรามีพระบิดาองค์เดียวคือพระเจ้าพระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาของพวกท่านแล้วท่านก็จะรักเราเพราะเรามาจากพระเจ้าและอยู่ที่นี่แล้ว เราไม่ได้มาตามใจชอบของเราเอง แต่พระองค์ทรงใช้เรามาทำไมพวกท่านถึงไม่เข้าใจถ้อยคำที่เราพูดนี่เป็นเพราะท่านทนฟังคำสอนของเราไม่ได้ พวกท่านมาจากพ่อของท่านคือมารและท่านอยากจะทำตามความประสงค์ของพ่อมันเป็นฆาตกรตั้งแต่เริ่มแรกและไม่ได้ตั้งอยู่ในสัจจะเพราะมันไม่มีสัจจะเมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมันเองเพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสาแต่พวกท่านไม่เชื่อเราเพราะเราพูดความจริงมีใครในพวกท่านที่อาจชี้ให้เห็นว่าเรามีบาปถ้าเราพูดความจริงทำไมท่านถึงไม่เชื่อเราคนที่มาจากพระเจ้าก็ย่อมฟังพระดำรัสของพระเจ้าพวกท่านไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะเหตุนี้พวกท่านจึงไม่ฟัง พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่าที่เราพูดว่าท่านเป็นชาวสมาเรียและมีผีสิงนั้นไม่จริงหรือพระเยซูตรัสตอบว่าเราไม่มีผีสิงแต่เราถวายพระเกียรติแด่พระบิดาของเราและพวกท่านลบหลู่เกียรติของเราเราไม่ได้แสวงหาเกียรติของเราเองแต่มีผู้แสวงหาให้และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงพิพากษาเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครประพฤติตามคำสอนของเราคนนั้นจะไม่ประสบความตายเลย พวกยิวทูลพระองค์ว่าเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่าท่านมีผีสิงอับราฮัมตายไปแล้วและพวกผู้เผยวจนะก็ตายไปแล้วเหมือนกันแต่ท่านพูดว่าถ้าใครประพฤติตามคำสอนของเราคนนั้นจะไม่ตายเลยท่านยิ่งใหญ่กว่าอับราฮัมบิดาของเราที่ตายไปแล้วหรือพวกผู้เผยวจนะก็ตายไปแล้วเหมือนกันท่านจะอวดอ้างว่าท่านเป็นใครพระเยซูตรัสตอบว่าถ้าเราให้เกียรติแก่ตัวเราเองเกียรติของเราก็ไม่มีความหมายผู้ที่ทรงให้เกียรติเรานั้นคือพระบิดาของเราผู้ที่พวกท่านกล่าวว่าเป็นพระเจ้าของท่านพวกท่านไม่รู้จักพระองค์แต่เรารู้จักพระองค์ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่รู้จักพระองค์เราก็จะเป็นคนมุสาเหมือนกับท่านแต่เรารู้จักพระองค์และประพฤติตามพระดำรัสของพระองค์อับราฮัมบิดาของพวกท่านชื่นชมยินดีที่ได้เห็นวันของเราและท่านก็เห็นแล้วและมีความยินดีพวกยิวจึงทูลพระองค์ว่าท่านอายุยังไม่ถึงห้าสิบปี ท่านเคยเห็นอับราฮัมแล้วหรือพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าก่อนอับราฮัมเกิดเราเป็นอยู่แล้วคนเหล่านั้นจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาจะขว้างพระองค์แต่พระเยซูทรงหลบเลี่ยงและเสด็จออกไปจากบริเวณพระวิหารถ้าเราฟังและคิดและจินตนาการ ในสิ่งที่พระเยซูได้ทรงตรัสเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าพระเยซูทรงดำรงอยู่ก่อนอับราฮัมเกิดซึ่งอับราฮัมเกิดก่อนยุคหรือช่วงเวลาที่พระเยซูเสด็จมาบังเกิดเนี่ยเป็นพันๆปีนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับรู้และได้จินตนาการหรือฟังในสิ่งที่พระเยซูได้เปิดเผยสำแดงและทำให้เรารู้ว่าก็สองสิ่งที่เราคิดได้ก็คือถ้าเราคิดกับพระเยซูเหมือนพวกยิวหรือพวกฟาริสีพวกนักศาสนาหรือคนที่รู้พระคัมภีร์คิดตามตัวหนังสือหรือข้อมูลหรือปัจจุบันที่พวกเขากำลังคุยกับพระเยซูเราก็จะคิดเหมือนพวกยิวเหล่านั้นว่าเหมือนที่เราได้ยินในถ้อยคำเหล่านี้แหละพระเยซูอายุยังไม่ถึงห้าสิบปีแต่อับราฮัมอยู่ในช่วงสมัยก่อนของพระองค์เนี่ยเป็นพันปีและพระองค์ยังบอกว่าพระองค์ดำรงอยู่ก่อนก็เราก็จะสามารถเข้าใจหรือเห็นด้วยกับพวกยิวหรือพวกฟาริสีที่คิดอย่างนั้นกับพระเยซูถ้าเราคิดตามสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าเราคิดในมุมมองของพระเจ้าและรู้จักกับพระเจ้าว่าพระองค์เป็นใครพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เสด็จมารับสภาพของมนุษย์เกิดจากหญิงพรหมจารีที่แตกต่างไปจากการเกิดของมนุษย์ทั่วไปที่เราเกิดสำหรับพระเยซูพระองค์เกิดโดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อจุดประสงค์คือเพื่อพระองค์จะทรงเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะว่าเชื้อของมนุษย์ที่สมบูรณ์จากเชื้อของหญิงและชายนั้นมีเชื้อของความบาปและคำสาปแช่งติดตัวมาเต็มเลยบางทีเราไปบริจาคเลือดเนี่ยเขาต้องเช็คเลือดเราก่อนว่าเลือดเราสะอาดไหมยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดฝ่ายวิญญาณของเรามีเชื้อความบริสุทธิ์ของการที่เราทั้งหลายเกิดจากพระเจ้า และมีเชื้อของความบาปผิดซึ่งเป็นอันตรายและเชื้อที่เป็นพิษนั่นคือการที่เราอยู่ในพงพันธุ์ของผู้ที่มาจากมารซาตานตั้งแต่อาดัมเอวาล้มลงในความบาปเขาเรียกว่าติดเชื้อของการไม่เชื่อฟังเชื้อของการดื้อดึงไม่เชื่อฟังที่มาจากซาตานที่สิงในร่างของงูและมาล่อลวงมนุษย์กลายเป็นคนที่ติดเชื้อเราคงเข้าใจเรื่องการติดเชื้อโควิดติดเชื้อของโรคต่างๆทุกวันนี้เกิดขึ้นและเยอะมากบางทีคนดูเหมือนภายนอกดีๆเนี่ยหมอตรวจพบว่ามีเชื้อติดเชื้อในกระแสเลือดมีเชื้อที่เร็วมากเซนซิทีฟมากแล้วก็รุนแรงมากก็คือเชื้อของการไม่เชื่อฟังซึ่งมาจากการทำตามมารซาตานเพราะฉะนั้นในโลกนี้จึงมีแค่สองอำนาจใหญ่อยู่เหนือมนุษย์ที่มนุษย์อยู่ใต้ก็คือถ้าเราไม่อยู่ใต้พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราตั้งแต่เริ่มต้นซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของเรา ดี เอ็น เอ ของเราเป็นของพระเจ้าสิทธิของมนุษย์เป็นของพระเจ้าเพราะพระองค์สร้างเรา สร้างเรามาดีสร้างเรามาบริสุทธิ์สร้างเรามาเป็นเหมือนพระองค์สร้างเราที่จะเป็นบุตรและครอบครองโลกนี้แต่เมื่อเราติดเชื้อของมารซาตานวิญญาณชั่วคือการดื้อดึงไม่เชื่อฟังไม่ฟังพระเจ้าหรือผสมผสานทั้งฟังและไม่ฟังมันกลายเป็นการติดเชื้อในวิญญาณของเราด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงตรัสในปฐมกาลบทที่สามบอกว่าเรากลายเป็นคนที่มีพงพันธุ์ใหม่ขึ้นมาก็คือพงพันธุ์ของงูที่มาจากมารซาตานที่อยู่ในงูนั้นการดื้อดึงการไม่ฟังพระเจ้าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์การที่เราไม่มีพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวและเรามีทั้งตัวเองมีทั้งมารซาตานมีทั้งโลกมีทั้งวิญญาณชั่วต่างๆผสมผสานเข้ามาโดยที่เราไม่แยกแยะเราเรียกว่าปนเปื้อนหรือติดเชื้อ นี่คือสิ่งที่ทำให้พระเจ้าขับอาดัมเอวาออกจากวนอุทยานสวรรค์ที่พระเจ้าให้กับพวกเขาในเวลานั้นคือสวนเอเดนนี่คือสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่ได้กลับใจอย่างแท้จริงในการเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าถูกตัดจากความสัมพันธ์กับพระองค์พระเจ้าไม่รับรองพระเจ้าขับเขาออกการที่เราไม่เป็นคริสเตียนคือการที่เราเกิดมาจากการพงพันธุ์ที่ถูกขับออกจากความรับผิดชอบของพระเจ้าไม่มีสิทธิ์ในความรอดและพระเจ้ายังเปิดประตูให้กับเราในการที่เราจะสามารถเข้าสู่การคืนดีกับพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์นี่เองดังนั้นพระเยซูจึงเป็นพระเจ้าที่ดำรงอยู่ในการทรงสร้างเป็นผู้สร้างเราเป็นผู้ที่ประทานจิตวิญญาณของพระองค์ให้กับเราและชีวิตของเราต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์การดำรงอยู่ในความเป็นนิรันดร์ของพระเจ้านั้นพระเจ้าดำรงอยู่ก่อนไม่มีใครสร้างพระองค์และพระองค์ต่างหากเป็นผู้สร้างถ้าพระเจ้าถูกสร้างได้ก็จะกลายเป็นพระเช่าไม่ได้เป็นพระเจ้าและถ้าเป็นพระเช่าก็คือมีคนสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเช่าพระเจ้าทรงแท้จริงแล้วพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างที่ไม่มีใครที่สร้างพระองค์แต่พระองค์ต่างหากที่เป็นผู้สร้างเรา ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงดำรงอยู่ก่อนสถานภาพฐานันดรของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นชีวิตเป็นจิตวิญญาณด้วยเหตุนี้เมื่อพระองค์เสด็จมาด้วยความบริสุทธิ์พระองค์จึงเป็นนิรันดร์กาลที่อยู่ในตัวของพระองค์ แต่เราทั้งหลายก็ถูกสร้างมาโดยนิรันดร์กาลเช่นเดียวกันแต่เมื่อเราทำผิดบาปเราจึงกลายเป็นผู้ที่ติดเชื้อในกระแสเลือด คนที่ติดเชื้อในกระแสเลือดสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือหมอพยายามที่จะรักษาเราให้เชื้อนั้นตายไปหมดไปหายไปนั่นคือการรักษาบาปที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมันจึงกลายเป็นสิ่งเดียวที่เราคนที่เป็นติดเชื้อของความบาปจะต้องทำอย่างอื่นเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้ววิถีชีวิตปกติเราก็มีชีวิตอยู่แล้วแต่เมื่อใดที่เราติดเชื้อในกระแสเลือดเราต้องอยู่ในการรักษาสิ่งอื่นมนุษย์หาอยู่หากินและดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเราก็ทำอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราต้องจัดการก็คือเชื้อของความชั่วช้าเชื้อของความบาปของการไม่เชื่อฟังเชื้อที่มาจากผีมารซาตานด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงเป็นนายแพทย์ผู้ประเสริฐที่มากำจัดเชื้อโดยการที่พระองค์ต้องสิ้นพระชนม์เพราะคนที่ติดเชื้อถ้าไม่รักษาก็คือตายถ้ารักษาไม่ได้ก็คือตายตายเร็วด้วยเพราะนั้นความบาปที่อยู่ในชีวิตของเราทำให้เราตายจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นความสกปรกเป็นมลทินเป็นการบ่งบอกว่าเต็มไปด้วยผีมารซาตานที่อยู่ในการไม่เชื่อฟังนั้นด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงต้อง ตายหรือสิ้นพระชนเพื่อกำจัดเชื้อตัวนี้ออกไป ด้วยเหตุนี้การใช้ชีวิตของคนทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ เราจึงรอดโดยความเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา มีครั้งหนึ่งที่อิสราเอลกำลังอพยพอยู่ในเดินทางในถิ่นทุรกันดารเมื่อเขาพักแรมอยู่ที่หนึ่งปรากฏว่ามีงูพิษเข้ามาเต็มค่ายเลยและกัดผู้คนตายไปจำนวนมากมายมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติเพราะว่ามีงูเข้ามาอาละวาดและกัดผู้คนตายด้วยเหตุนี้โมเสสจึงแสวงหาความช่วยเหลือจากพระองค์และพระเจ้าก็สำแดงบอกว่าให้ทำงูทองสำริดขึ้นมาแล้วก็พันไว้กับเสาเป็นงูทองสำริดที่พันไว้กับเสาและปักไว้กลางค่ายของชนชาติอิสราเอลใครที่ถูกงูกัดให้รีบนำคนนั้นมาและมองงูทองสำริดที่อยู่บนไม้นั้นและเขาก็จะหายคือพิษของงูก็ถูกกำจัดออกไป เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำอะไรที่พระเจ้ากำหนดไว้สำหรับการสำแดงเปิดเผยเพื่อจะช่วยมนุษย์มันเป็นฤทธิ์เดชทั้งนั้นมันใช้ได้ทั้งหมดมันมีประสิทธิภาพและคงอยู่จนทุกวันนี้กรมอนามัยโลกและอนามัยทุกที่ทุกแห่งจึงมีเครื่องหมายของงูที่พันอยู่ในคบเพลิงซึ่งมาจากแหล่งเดียวก็คือสิ่งที่พระเจ้าสำแดงแก่โมเสสเพื่อให้อิสราเอลพ้นจากพิษสงของงู และวิญญาณที่ใช้งูนั้นเป็นผู้ที่ล่อลวงเอวาอาดัมมันเป็นพิษสงที่พระเจ้าใช้หนามยอกหนามบ่งและในที่สุดมันเป็นสิ่งที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่มากำจัดพิษสงของงูของมารของวิญญาณชั่วการไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระองค์จึงสิ้นพระชนบนไม้กางเขนนั้นเห็นไหมครับเราจึงเห็นเงาของคำพยากรณ์หรือสิ่งที่พระองค์นำมาซึ่งการช่วยมนุษย์ให้รอดแก้ไขเพราะต้นตอของมนุษย์คือการที่เราไปร่วมมือกับมารซาตานด้วยเหตุนี้เวลาที่เราได้ยินข่าวประเสริฐคนทั้งหลายที่ถูกพิษของงูกัดในยุคของโมเสสนั้นเขาต้องร่วมมือกับพระเจ้าคือมามองงูที่อยู่บนเสานั้นงูทองสำริดนั้นและพวกเขาก็หายใครก็แล้วแต่ที่ถูกพิษของงูทุกวันนี้ก็คือบาปมาจากพิษของมารซาตานที่อยู่ในงูพระองค์กำลังชี้ไปถึงมารซาตานที่อยู่ในงูวิญญาณที่เป็นวิญญาณของมารซาตานที่มนุษย์ติดเชื้อโดยการที่เราไปเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเต็มใจไม่เต็มใจรู้หรือไม่รู้เชื่อหรือไม่เชื่อแต่พิษของงูมันอยู่ในคนแล้วนี่คือสิ่งที่พระเยซูต้องสิ้นพระชนม์บนกางเขนเมื่อพระองค์พูดกับบรรดาคนยิวบรรดาพวกฟาริสีพวกธรรมาจารย์ที่รู้พระคัมภีร์เขาจะต้องเข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้ว่า แม้ว่าเขาอยู่ในยุคนี้เหมือนเราอยู่ในยุคนี้ซึ่งห่างจากช่วงเวลาของอับราฮัมเนี่ยไม่น้อยกว่า สามพันห้าร้อย ปีเราจะต้องเห็นและเข้าใจสิ่งเดียวกันว่าการเชื่อพระเยซูของเรามันคือการที่เราเชื่อในพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ดำรงอยู่พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ตายไปแล้วอับราฮัมตายไปแล้วผู้เผยวจนะตายไปแล้วแต่พระเจ้าไม่ได้ตายวิญญาณของผู้เผยวจนะวิญญาณของอับราฮัมวิญญาณของทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่อยู่ก่อนเราเขาตายไปแล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ตายไปแล้วร่างกายเขาตายแต่วิญญาณเขาไม่ได้ตาย วิญญาณของเราไม่ได้ตายแม้แต่เรามีชีวิตอยู่เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ในร่างกายแต่ชีวิตของเรานั้นร่างกายของเรามีชีวิตเพราะว่าวิญญาณของเรามีชีวิตอยู่ในร่างกายเพราะวิญญาณต้องอาศัยร่างกายแต่แม้ร่างกายของเราตายไปวิญญาณของเรายังอยู่และนี่คือสิ่งที่วิญญาณของอับราฮัมยังอยู่วิญญาณของมนุษย์วิญญาณของอาดัมยังอยู่วิญญาณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ตายไปแล้วยังอยู่เพียงแต่ต้องกลับไปหาพระเจ้าเราไม่ได้ไปเวียนว่ายตายเกิดการพิพากษารอสำหรับทุกคนพร้อมกันทุกคนที่เชื่อในพระเจ้าที่ตายไปพระเจ้าเก็บเราไว้ในเมืองบรมสุขเกษมเหมือนที่พระเยซูพูดกับโจรคนที่กลับใจบนกางเขนนั้นว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษมสำหรับคนทั้งหลายที่ตายไปเหมือนของลาซารัสกับเศรษฐีนั้น เศรษฐีที่ตายไปแล้วเขาไปอยู่ในแดนผู้ตายซึ่งเก็บไว้สำหรับรอส่งต่อที่นิรันดร์กาลคือบึงไฟนรกนี่คือสิ่งที่เป็นความจริงในฝ่ายวิญญาณด้วยเหตุนี้เวลาที่เราเชื่อในพระเจ้าอย่าลืมเรื่องนี้คริสเตียนทั้งหลายอย่าลืมเรื่องนี้เพราะว่าพวกฟาริสีพอมาถึงจุดที่พระเยซูบอกว่าพระองค์ดำรงอยู่ก่อนอับราฮัมเขาเชื่อไม่ได้สาวกของพระองค์บอกพระองค์บอกว่าพระองค์จะเป็นขึ้นมาจากความตายเขาก็ฟังอยู่ดูเหมือนฟังก็ไม่ได้ต่อต้านเถียงอะไร แต่พอพระเยซูสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายพอเขาเห็นพระเยซูเขาบอกไม่ใช่ผีแน่ๆเลยพี่น้องมันมีอะไรที่ขัดแย้งที่มีจุดบางๆเส้นแบ่งอยู่ในระหว่างสิ่งที่เราได้ยินกับสิ่งที่เรารู้กับสิ่งที่เราเชื่อมันมีเส้นบางๆแบ่งอยู่วันนี้คำถามของเราก็คือว่าเราเป็นเหมือนพวกคนยิวเหล่านี้ไหมเมื่อพระเยซูพบพระเยซูจริงๆเมื่อจะดำเนินชีวิตโดยฤทธิเดชหมายสำคัญการอัศจรรย์ดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณและพระวิญญาณเทลงมาพระเจ้าให้เรามีฤทธิเดชในการขับผีในการรักษาโรคพระองค์ให้เราสามารถพูดภาษาแปลกๆพระองค์ให้เราสามารถที่จะมีชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณและพระวิญญาณอยู่กับเราและดำเนินชีวิตกับฝ่ายวิญญาณหลายคนรับไม่ได้ผู้นำและคนที่รู้จักพระคัมภีร์มายาวนานสอนตกทอดกันมาหลายคนรับไม่ได้แต่วันนี้ขอให้เราคิดและฟังพระเยซูบอกว่าข้อสี่สิบเจ็ดบุคคลที่มาจากพระเจ้าก็ย่อมฟังพระดำรัสของพระเจ้า คนที่มาจากพระเจ้าคนที่มีวิญญาณของพระเจ้าคนที่เชื่อในวิญญาณของพระเจ้าคนที่เป็นของพระองค์ฟังพระดำรัสหลายคนพอเราจะฟังพระดำรัสเราจะปวดท้องเราจะวุ่นวายเราจะยุ่งเหยิงแล้วก็เดินเข้าเดินออกเราจะไม่มีเวลาที่จะสงบเลยนี่เป็นงานของมารซาตานที่เคลื่อนไหวอยู่ในช่องโหว่ในช่องว่างในชีวิตของเราระวังเรื่องนี้หลายคนสามารถฟังเรื่องต่างๆเยอะแยะบางทีเรื่องไร้สาระสามารถฟังได้ทั้งวันทั้งคืนแต่พอจะฟังพระวจนะเริ่มหงุดหงิดเริ่มคิดถึงธุระเรื่องภารกิจต่างๆแม้กระทั่งวันอาทิตย์หลายคนสามารถทำทุกอย่างได้คนอยู่ต่างประเทศสามารถกลับมาในสิ่งที่เป็นธุระของตัวเอง แต่เมื่อเราจะฟังพระวจนะแม้แต่เราจะนั่งอยู่ในโบสถ์แม้เราจะนั่งอยู่ในมีพระคัมภีร์อยู่ต่อหน้า หลายคนฟังไม่ได้เพราะอะไรครับข้างในของเราเราเปิดช่องโหว่เราเปิดช่องว่างมารกำลังวนเวียนอยู่รอบๆมีช่องตรงไหนมันเข้าตรงนั้นเข้ามาในความคิดในอารมณ์ทำให้เราฟังไม่ได้พระเยซูพูดต่อไปว่าพวกท่านไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะเหตุนี้พวกท่านจึงไม่ฟังเหตุนี้ทำไมเราจึงหนุนใจพี่น้องให้ฟังโดยเพราะวันอาทิตย์เป็นเวลาที่เราต้องมาฟังฟังสิ่งที่มาจากพระเจ้าการหยุดพักการงานคือการหยุดมาเพื่อจะจดจ่อที่จะฟังพระเจ้าเป็นพิเศษเพื่อพระพรต่างๆที่จะดำเนินชีวิตรัฐบาลที่เวลาเขาจะเข้ารับตำแหน่งใหม่เนี่ยเขาต้องฟังพระดำรัสจากกษัตริย์เขาต้องมีการปฏิญาณตนเพื่อเขาจะดำรงทำหน้าที่ในจุดประสงค์ตลอดอายุของรัฐบาลของเขาอายุของหน้าที่ของเขาเวลาครูจะเข้ารับตำแหน่งเขาต้องไปรายงานตัวข้าราชการจะรับตำแหน่งต้องไปรายงานตัวและรับนโยบายและรู้ว่าเป็นอะไรทุกๆสัปดาห์พระเจ้ามีนโยบายสำหรับเราทุกๆวันพระเจ้ามีนโยบายสำหรับเราเราไปทำงานผมสังเกตที่ทำงานมันจะเป็นเซเว่นเขาก็มีจุดรวมพลที่ทำงานต่างๆมีจุดรวมพลจุดนั้นมีไว้ทำอะไรสำหรับการเข้าเวรเปลี่ยนเวรและการส่งต่อเวรการเช็คความพร้อมเตรียมความพร้อมเพื่อเราจะทำหน้าที่ในช่วงเวลาที่เราทำงานพระวจนะของพระเจ้าวันอาทิตย์เป็นวันที่พระเจ้าเรียกให้เราทั้งหลายเข้ามาจุดรวมครอบครัวเพื่อเราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตระหว่างสัปดาห์วันเวลาที่เราเฝ้าเดี่ยวในแต่ละวันเป็นการที่ฟังพระองค์สำหรับการดำเนินชีวิตแต่ละวันพระเจ้ามีสิ่งที่จะปกป้องคุ้มครองและภูมิคุ้มกันเรา ทุกวันนี้โทรศัพท์เรายังต้องมี power bank ในชีวิตของเราหลายคนไม่มี power bank ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตพระเยซูบอกว่าเรามีผู้ที่จะให้เกียรติเราอยู่แล้วคือพระบิดาวันนี้พระเจ้าต้องการที่จะให้เราทั้งหลายได้รับเกียรติและพระองค์ต้องการให้เราได้รับสิ่งที่พระเจ้าจะให้เกียรติสำหรับเราคนที่ฟังพระเจ้าคือคนที่ฉวยเอาสิ่งที่เป็นพระทัยของพระเจ้าฉวยเอาชีวิตนิรันดร์ไว้เพราะฉะนั้นคำถามคือเราฟังพระเจ้าหรือเปล่าใจของเรายอมรับพระองค์ในความเป็นพระเจ้าที่เป็นนิรันดร์หรือเปล่าชีวิตจิตวิญญาณของเราที่ดำเนินชีวิตทุกวันเวลาเกี่ยวข้องกับชีวิตฝ่ายวิญญาณทั้งหมดเกี่ยวข้องกับชีวิตนิรันดร์ทั้งหมดเอวากินผลไม้จากการยั่วยุจากการหลอกของมารซาตานทำให้เขาจบชีวิตนิรันดร์เลยชีวิตนิรันดร์ของเขาถูกตัดขาดเลยถูกขับออกจากการรับรองของพระเจ้าพระเจ้ายกเลิกการรับรองช่วงนี้เราเห็นความขัดแย้งระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยเราเห็นเรื่องของแคนาดากับอินเดียเมื่อมีการขัดแย้งต่อกันและกันเขาขับทูตของแต่ละประเทศประจำนั้นออกไปเลยนี่แค่แค่เรื่องของอาณาจักรของโลกนี้ในฝ่ายวิญญาณมีอาณาจักรของพระเจ้ากับอาณาจักรของมารเท่านั้นอาณาจักรไทยอยู่ภายใต้สองอาณาจักรนี้ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า ไทยก็จะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าถ้าไม่ได้อยู่ในการเชื่อฟังพระเจ้าไทยก็อยู่ในอาณาจักรของมารรัสเซียยูเครนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อเมริกายุโรปเอเชียแอฟริกาออสเตรเลียทุกประเทศทั่วโลกทั้งแผ่นดินโลกอยู่ภายใต้สองอาณาจักรนี้ว่าเราจะฟังใครถ้าเราฟังพระเจ้าเราเป็นฝ่ายพระเจ้าถ้าไม่ฟังพระเจ้าท่านมีพ่อพ่อของท่านคือมารพระเยซูจึงเปิดหน้าชกเปิดหน้าชนโดยเรื่องนี้ว่าพ่อของท่านคือมารพระองค์จึงพูดตรงไปตรงมาเพราะว่าพระองค์มาด้วยความโกรธต่อมารแต่ถ้ามนุษย์เห็นด้วยและเป็นพรรคพวกกับมารพระเจ้าโกรธเราด้วย เพราะชีวิตทั้งหมดเป็นของพระเจ้าและพระองค์มาเพื่อไถ่เราให้พ้นจากวิญญาณของมารซาตานแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตแบบป้อมความคิดเหตุผลสารพัดมากมายแต่ไม่ได้จงรักภักดีต่อพระเจ้าพระองค์ก็พูดตรงๆพวกท่านมาจากพ่อของท่านคือมารขอพระเจ้าช่วยคริสเตียนคริสตจักรและมนุษย์ทั้งหมดที่ยังไม่เชื่อด้วยที่เราจะกลับใจทันและเครื่องหมายหนึ่งที่เราแสดงออกได้ชัดเจนและง่ายๆก็คือฟังพระเจ้าคนที่มาจากพระเจ้าก็ฟังพระเจ้าเรารู้ดีว่าบุตรย่อมให้เกียรติบิดาพระเจ้าพูดกับอิสราเอลและบรรดามนุษย์ทั่วโลกในพระธรรมมาลาคีบอกว่าบุตรย่อมให้เกียรติบิดาทาสย่อมให้เกียรตินายถ้าเราเป็นบิดาเกียรติของเราอยู่ไหนถ้าเราเป็นนายการเชื่อฟังของเราอยู่ที่ไหนวันนี้เครื่องหมายของชีวิตคริสเตียนง่ายๆอย่างหนึ่งคือถ้าเราเป็นของพระเจ้าเราย่อมฟังพระเจ้าได้เราต้องทำตามพระเจ้าได้โลกและชีวิตของเราเป็นชีวิตนิรันดร์ที่เราทั้งหลายเกี่ยวข้องกับพระเจ้าในการประพฤติขอพระเจ้าช่วยเราเปิดตาใจเราในเรื่องนี้ว่าทนฟังพระเจ้าหน่อยและเราจะมีชีวิตนิรันดร์ทนฟังพระเจ้าหน่อยและมารซาตานจะตกจากฟ้ามันฟ้าแล้วพระองค์จะทำให้มันยับเยินอยู่ใต้เท้าของเรานี่คือวิถีชีวิตของเราอย่ามัวสนุกสนานเพลิดเพลินเลิกโบสถ์แล้วว้าวสบายแล้วโล่งแล้วอย่าคิดอย่างนั้นเพราะว่าชีวิตของเราอยู่ในสองอำนาจนี้เสมอถ้าเราฟังพระเจ้าเราเป็นฝ่ายพระองค์และเราจะปกครองครอบครองและพระเจ้าเตรียมนรกไว้สำหรับมารซาตานหวังว่าเราจะไม่เลือกที่จะอยู่ที่นั่นกับมารซาตานด้วยการที่เราตัดสินใจว่าเราจะเชื่อฟังพระเจ้าเราจะไม่อยู่ในมารซาตานเราเชื่อฟังพระเจ้าเราจะอยู่ไม่มีพ่อเป็นมารแต่เราจะมีพระเจ้าพระบิดาของเราเป็นพระเจ้าของเราพระบิดาของข้าพระองค์ขออวยพรให้การดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกวันเวลาที่พระองค์ได้ทรงเผชิญหน้าเมื่อใดที่เราเผชิญหน้ากับการเชื่อฟังเราจะเผชิญหน้ากับมารซาตานเมื่อใดที่เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าดำเนินชีวิตโดยอลุ่มอล่วยและปล่อยปละละเลยและติดเชื้อในฝ่ายวิญญาณโดยการดื้อดึงไม่เชื่อฟังหงุดหงิดต่อพระเจ้าต่องานต่อการดำเนินชีวิตต่อการฟังพระเจ้าเรากำลังเผชิญหน้ากับพระเจ้าด้วยความโกรธขอพระเจ้าสำแดงสิ่งเหล่านี้ด้วยความหวงแหนด้วยความรักที่เราทั้งหลายถูกสร้างมาโดยพระองค์เราเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่ได้เป็นลูกของมารเราเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยทั้งกายใจและวิญญาณข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์สำแดงความเข้าใจ และเรื่องสำคัญที่ยิ่งใหญ่นี้ที่เราทั้งหลายจะไม่อลุ่มอล่วยมันเป็นเรื่องของความเป็นและความตายมันเป็นเรื่องของชีวิตและศักดิ์ศรีที่เราทั้งหลายจะมีศักดิ์ศรีหรือเราจะเป็นทาสขอพระเจ้าเมตตาให้เราทั้งหลายมีศักดิ์ศรีในการที่พระองค์ทรงไถ่เราทั้งหลายให้รอดทำให้เราทั้งหลายได้กลับมาเป็นบุตรของพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะไม่กลับไปอยู่ในการดำเนินชีวิตในการติดเชื้อในฝ่ายวิญญาณโดยการดื้อดึงไม่เชื่อฟังและเบื่อหน่ายต่อการฟังเบื่อหน่ายต่อการปฏิบัติการรับใช้พระองค์แต่เรากลับทุ่มเทหิวกระหายกระหืดกระหอบต่อโลกและวิญญาณและทุ่มเทสิ่งที่อนิจจังขอพระเจ้าชำระข้าพงทั้งหลายปลดปล่อยข้าพงทั้งหลายพ้นจากวิญญาณของการติดเชื้อในการดื้อดึงไม่เชื่อฟังต่อพระองค์ขอพระเจ้าชำระข้าพงทั้งหลายให้เป็นผลที่เลียนแบบและดำเนินชีวิตและมีวิญญาณของพระเจ้าที่พระวิญญาณจะปกคุมครอบครองเราเพื่อเราจะสามารถพระเจ้าข้าทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าโดยการให้เกียรติและเคารพต่อพระองค์และยำเกรงต่อพระองค์และฟังพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพราะฟังพระองค์พระองค์ให้ชีวิตนิรันดร์กับเราขอพระเจ้าเมตตาต่อเราทั้งหลายเพื่อเราจะไม่ติดกับของป้อมความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าซึ่งจะเป็นเหตุให้พระองค์ทำลายซึ่งจะเป็นเหตุทำให้เราเป็นศัตรูต่อพระเจ้าซึ่งจะเป็นเหตุที่ทำให้มารซาตานเกาะกลุ่มควบคุมและนำเราไปยังนรกด้วยกันกับมันวันนี้พระองค์เสด็จมาไถ่เราทั้งหลายให้รอดให้พ้นพระองค์เจ้าข้าด้วยการที่พระองค์ได้ทรงสละพระองค์เองทั้งชีวิตเพื่อเราจะมีชีวิตพระองค์ยอมตายเพื่อเราแทนเราเพื่อเราจะมีชีวิตโดยเหตุนี้ขอพระเจ้าเมตตาเปิดตาใจชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนที่กำลังดำเนินชีวิตในความรอดนั้นเราจะไม่เห็นพระองค์เป็นอุปสรรคเราจะไม่เห็นว่าโบสถ์หรือคริสตจักรหรือการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าการปรนนิบัติการรับใช้การต่อสู้กับบาปการดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมของพระเจ้าอารมณ์ความคิดคำพูดการกระทำทัศนคติจุดประสงค์เป้าหมายในชีวิตของเราเป็นของพระองค์ทั้งหมดและนำมาซึ่งผลแห่งพระพรและชีวิตนิรันดร์ที่เราทั้งหลายได้กินและดื่มได้รับพระพรอย่างมากมายในชีวิตของเราทั้งหลายเป็นศักดิ์ศรีที่เราทั้งหลายมีในพระองค์เพื่อพระองค์จะกำจัดมารซาตานวิญญาณชั่วและเพื่อเราจะรอดและเพื่อเราจะสามารถช่วยคนทั้งหลายให้กลับมาคืนดีกับพระองค์และดำเนินชีวิตกับพระองค์เราไม่ได้ดำเนินชีวิตในความเคร่งของศาสนาแต่เรากำลังดำเนินชีวิตในการมีจุดยืนที่ถูกต้องที่เราจะไม่เล่นกับความตายแต่เราทั้งหลายจะยืนหยัดมั่นคงและต่อต้านวิญญาณแห่งความตายนั้นให้พ้นไปจากชีวิตของเราให้พระคุณความรักพระคุณของพระเจ้าอยู่กับเราทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตกับเราและช่วยเราในการดำเนินชีวิตกับพระองค์ทุกวันเวลามอบทั้งชีวิตของเรามอบทุกคนให้กับพระองค์ขอเมตตาต่อคนที่ยังไม่รอดขอเมตตาต่อคนที่ยังดื้อดึงขอเมตตาต่อคนที่ยังไม่กลับใจมอบทุกคนให้กับพระเจ้าที่จะพระองค์จะทรงเผชิญหน้ากับทุกคนเพื่อเราจะสามารถรอดได้เพื่อเราจะไม่ตกอยู่ในเงื้อมือและติดเชื้อของมารซาตานขอให้เรามีกำลังขึ้นในฤทธิเดชของพระองค์เมื่อเรามีความเชื่อเมื่อเรามีความปรารถนาเราจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้เราจะสามารถเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้อวยพรทุกคนอวยพรการใช้ชีวิตขอให้ทุกคนเจริญขึ้นในการเป็นบุตรที่เชื่อฟังขอให้เราทั้งหลายพ้นจากเชื้อของผีมารวิญญาณชั่วให้เราทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้าอย่าให้สักคนเป็นลูกของมารขอพระเจ้าอวยพรเรามอบชีวิตของเราทุกคนไว้กับพระองค์ในนาม